จับดี
มันมีโอลิมปิกด้วย
จอดตรงไหนบอกนะ
อ่ะเออเออ
กินอะไรบอกตรงไหนตลาดตลาดตรงไหน
ก็นั่นแหละตลาด
นี่ไม่ใช่ตลาดนู่นข้างหน้า
เออ เออร้านอาหารตามสั่ง
กินอะไรอ่ะ
เนาะ
กินอะไรแล้วตลาด
ขี่ดูกัน
ยังไงตลาดเดินเลย
อุ้ยเต่าบินก็มี
ฮะ
มีตลาดเหรอ
อาหารสด
อาหารตามสั่งหนูมีปะวะที่พี่ซื้อ
เฮ้ย ไม่มีละ
อะไรอะของพ่อ
ไม่มีแล้วจอดนะ
เอาวนกลับวนวน เออบิ๊กซียังอยู่ข้างหน้านี่หว่า เดี๋ยวตรงจอดตรงตลาดนี่แหละ
ตลาดนี่เหรอ
เดี๋ยว เออเดินหาอะไรกิน
เดินเดินเดินไป
อ๋ออ๋ออ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แค่นี้ละอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวดิ อ๋ออ๋อ
รอชมแค่นี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าทุกคน เดินไปเลย
เดินไปด้วยกันดิ